สวัสดีแฟนเพจ YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel ครับ อยู่ผมว่าบังมัดฟัดน็อก คู่เอกในรายการช่วงนี้2ครับ เป็นงานพบกันระหว่างฉายแสงมวยเด็ด789ครับกางเกงมวยสีแดง เจอกับทางด้านเพชรบูรพา UFA 222ครับ เจอกันวันจันทร์วัน อังคาร ที่31มกราคม 2566 ครับ ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับศึก มวยมันสนั่นเมืองครับ ถีบนำมาเตะด้วยซ้าย ฉายแสงโอ้ ขอพยายามเขาเสียบเข่าขวา ของอีกที ทำได้หรือเปล่าโอ้โหกรรมการ จับแยกมาก่อน โดดเข่าลอยครับ บูรพา เสียบเข่าขวา บังหน้าไว้แล้ว ยังไงแทงได้ไหม ไม่ได้ครับ แทงขวา แทงขวาอีกที ทำได้หรือเปล่า โอ้ อุ้ย นับเลยครับ โอ้ย โอ้ศอกขวา โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห จบในยกที่3ครับ โอ้ฉายแสงมวยเด็ด789ครับ โดนน็อกไปเป็นทางด้านเพชรบูรพาครับ UMP 22ที่ ชนะน็อก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีม งานด้วยครับผมขอบคุณครับ